กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป แล้วก็สวัสดีแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้หลวงแม่จะมาแจ้งบุญใหญ่ให้ทุกคนได้ทราบทุกถ้วนหน้ากัน เผื่อว่าถ้าหากว่าใครมีความปรารถนาที่จะรองรับบุญใหญ่ในครั้งนี้ก็จะได้ร่วมสร้างกันนะนี่ก็คือรูปของพระพุทธรูปองค์เหมือนพระพุทธเจ้าองค์จริงนะคะซึ่งอันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งเนาะก็เลยเป็นสีแดงนะเลยยังไม่ใช่องค์จริงๆนะคะอันนี้เป็นต้นแบบที่ปั้นขึ้นมาเป็นหุ่นขี้ผึ้งทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาไปหุ้มปูนแล้วก็เอาไปเทหล่อเป็นองค์ทองเหลืองออกมานะคะ ขนาดขององค์นะคะ หน้าตักกว้าง1 เมตร 20นะคะ องค์ขนาดใหญ่พอประมาณเหมือนกันนะคะ แล้วก็องค์นี้ก็เป็นองค์ที่ทางโรงหล่อเพิ่งจะปั้นเสร็จน่าจะประมาณ 2 เดือน 3 เดือนโดยประมาณนะคะ ก็เพิ่งจะปั้นเสร็จแล้วก็ได้เทไปในน่าจะประมาณหลายองค์แล้วนะคะ แต่ว่าองค์นี้เป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่เหมือนพระพุทธเจ้าองค์จริงมากถึงประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะหมายถึงหน้าพระพักตร์แล้วก็พุทธลักษณะเนาะทีนี้หลวงแม่ก็จะเล่าความเป็นมานะคะของการที่ว่ารอบนี้ทำไมถึงได้มาสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ให้ทุกคนได้ฟังและถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วก็พอจะเข้าใจมีความปรารถนาที่จะร่วมบุญในส่วนของการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ก็สามารถร่วมบุญมาได้ที่มูลนิธิมหาวิชชาลัยธรรมิกราชนะคะพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเป็นพระพุทธรูปองค์ที่หลวงแม่ได้เห็นในนิมิต แล้วก็ตั้งใจว่าจะสร้างองค์พระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาให้สำเร็จในวันหนึ่งนะคะ ซึ่งหลวงแม่ก็เคยพูดตั้งแต่สมัยก่อนนู้นละว่าวันหนึ่งหลวงแม่อยากจะสร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่มีหน้าพระพักตร์เหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์จริงนะให้ทุกคนได้เห็นว่าหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าพระองค์จริงเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนหน้าพระพักตร์เป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งพระพุทธเจ้าน้อยก็ขึ้นไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมธรรมลงสู่โลกเนี่ยอยู่บ่อยๆ อยู่ทุกวันวันละหลายคลิปก็มี แล้วก็รวบรวมเป็นหมวดหมู่เป็นตอนๆมาถึง 3,000 กว่าตอน แล้วก็หลวงแม่เองก็ทำงานถวายให้กับพระพุทธองค์ และมีการเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ หรือว่าเห็นพระพุทธองค์อยู่ในโลกทิพย์เนี่ยอยู่เป็นประจำนะคะ บางทีท่านก็เดินมาหา บางทีท่านก็นั่ง ประทับอยู่บนบัลลังก์บัว บางทีท่านก็จะ ลอยอยู่ในกลางอากาศนะคะ แล้วก็จะเห็น รูปลักษณะ ของพระองค์ท่านว่ามีพุทธลักษณะแบบไหน หน้าตาเป็นแบบไหน เห็นค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะ แต่ว่าหลวงแม่เห็นอยู่คนเดียวนะคะ ก็คือหมายถึงว่าเราไปแล้วก็เห็นของเราในทางทิพย์อะ ถึงแม้ว่าจะน้อมธรรมลงมาได้ขนาดไหน เราก็เห็นพระองค์ท่านคนเดียว ธรรมะเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดมาบอกกับพวกเราว่าท่านบอกว่าอะไร ท่านสอนว่าอะไร ตอบว่าอะไรใช่ไหมคะ ก็สามารถน้อมธรรมลงมาได้ แต่หน้าพระพักตร์และพุทธลักษณะของพระพุทธองค์เนี่ย ไม่สามารถที่จะ บอกให้พวกเราเห็นได้ว่าเป็นแบบนี้นะ อย่างนี้นะคะ ก็เลยเป็นสิ่งที่หลวงแม่ ตั้งใจมากเลยกับพระพุทธเจ้าน้อยเนาะ ตั้งใจมากเลยว่า ณวันหนึ่ง เราจะต้องสร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่มีหน้าพระพักตร์และพุทธลักษณะ ใกล้เคียงกับพระพุทธเจ้าพระองค์จริงให้มากที่สุด เพื่อให้ทุกคนได้เห็น ทุกคนได้กราบไหว้ ได้ เห็นว่าพระพุทธองค์ท่านมีพุทธลักษณะ หน้าพระพักตร์เป็นแบบไหนนะคะ ทีนี้ พอ หลวงแม่ก็ แค่เป็นความตั้งใจมาหลายๆปีแล้วนะคะ แล้วก็พอมาถึงช่วงนี้เนาะ ซึ่งเป็นช่วงที่ก่อนที่หลวงแม่ จะสร้างองค์เทพศรียี สร้างองค์บรรพบุรุษม้งเนาะ แล้วก็สร้างองค์เหมือนหลวงพ่อหลวงแม่นะคะ ก่อนหน้านี้หลวงแม่ก็เลยดูนะคะ ก็เลยเห็นโรงหล่อโรงนี้นะคะ เขาได้โพสต์ว่า พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเขาเพิ่งจะทำหุ่นขี้ผึ้งเสร็จ แล้วก็ เหมือนประมาณว่ากำลังจะ เทองค์ที่เป็นทองเหลืองนะองค์จริง ถ้าเกิดว่าใครปรารถนาที่จะสั่งก็สามารถสั่งได้อะไรเงี้ย หลวงแม่เห็นแล้วก็รู้สึกสะดุดตาเนาะรู้สึกสะดุดตาก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆ พอไปดูใกล้ๆหลวงแม่ก็รู้สึกมีความปลื้มปิติแล้วก็ดีใจมากเลยที่ มีคนคนหนึ่งหรือว่ามีโรงหล่อโรงหนึ่งที่สามารถสร้าง องค์พระพุทธรูป ใกล้เคียงกับองค์พระพุทธเจ้าพระองค์จริงนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนหลวงแม่ก็คิดว่า โอ้จะไปเล่าให้เขาฟังยังไงเนี่ยเขาถึงจะสามารถที่จะสร้างออกมาให้เหมือน ไอ้เราก็อธิบายไม่ถูกว่าเป็นแบบไหน อธิบายไปคนอธิบายกับคนฟังเนี่ย มันจะทำยังไงให้เขาสามารถเข้าใจว่าเป็นแบบนี้ได้อะไรเงี้ย แต่ณวันหนึ่งหลวงแม่ไม่ต้องอธิบายเลย โลกทิพย์เขาก็คงดลบันดาลให้ก่อเกิดพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาแล้วนะคะโดยช่างที่เขามีหน้าที่ ที่จะรองรับในการสร้างพระพุทธรูปเนี่ยเขาก็คงได้รับมอบหมายหน้าที่มาแล้ว ทีนี้เขาก็เลยสร้างพระองค์นี้ขึ้นมา ประจบ พอดีนะคะพอดีกับที่ หลวงแม่กำลังคิดวางแผนไว้อยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้พอเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ปุ๊บ รู้สึกว่าใช่เลยองค์นี้แหละนะมันไม่มีองค์ไหนเหมือนเท่าองค์นี้ละ องค์นี้แหละเหมือนที่สุดละนะคะเหมือนองค์จริงมากๆละ ก็เลยมีความตั้งใจว่าเดี๋ยวหลวงแม่จะสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ แต่ก็คิดว่ายังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่ต้องสร้าง ไม่เป็นไรเห็นแล้วรู้แล้วว่าที่นี่มีแล้วถ้าวันหนึ่งจะสร้างก็จะสั่งจากตรงนี้แหละ ทีนี้หลวงแม่ก็เลยตัดสินใจเข้าไปที่โรงงานเข้าไปที่โรงหล่อแล้วก็ไปดูพระที่โรงหล่อแล้วก็ ตัดสินใจว่าจะสร้างองค์ปู่องค์ย่าบรรพบุรุษมงกับองค์เทพศรียี แล้วก็สร้างองค์เหมือนหลวงพ่อองค์เหมือนหลวงแม่ที่โรงหล่อนี้ ซึ่งหลวงแม่ก็ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ย องค์เทพศรียีก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็องค์ปู่องค์ย่ากำลังจะเททองเหลืองเนาะ แบบเสร็จหมดแล้วหลวงแม่ไปดูแล้วก็แบบก็ค่อนข้างสวยแล้วก็ ดีนะคะสวยงามดีแล้วก็เป็นตามที่เราตั้งใจอยู่นะคะ แต่นี้ส่วนของหลวงพ่อกับหลวงแม่องค์เหมือนหลวงพ่อกับองค์เหมือนหลวงแม่เนี่ยกำลังทำอยู่เนาะกำลังทำหุ่นขี้ผึ้งอยู่ ทีนี้หลวงแม่ก็เลย ไปดูที่โรงหล่อเนาะ ในรอบที่ จะไปอินเดียก็เลยแวะไปดูที่โรงหล่ออีกทีนึงแล้วก็สั่งเขาเทละ ทีนี้ก็ยังสองจิตสองใจยังไม่แน่ใจว่า จะสร้างพระองค์นี้หรือเปล่านะคะก็เลยยังไม่ได้สั่งให้เขาเท พอเดินทางไปที่ประเทศอินเดียนะคะตอนที่หลวงแม่ไปทำพุทธพิธีที่ สถานที่หมุนธรรมจักรครั้งแรกนะคะเสร็จนะในที่สารนาถนะคะ พาราณสีนะ พอไปทำพุทธพิธีที่นั่นเสร็จหลวงแม่ก็เลยพอได้ทราบแล้วล่ะว่า จะต้องได้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะคะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราเดินทางไปที่ประเทศอินเดียเพื่ออัญเชิญ พลังพุทธบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน กลับมาสู่ประเทศไทยเพื่อหมุนธรรมจักรในกึ่งพุทธกาล ฉะนั้นเนี่ยเราได้รอบแล้วที่จะต้องอัญเชิญพระพุทธรูปองค์เหมือนพระพุทธเจ้าองค์จริงนะคะ กลับมาที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็พระองค์ท่านจะต้องปรากฏพระวรกายขึ้นแล้วในโลกนะคะ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทางโรงหล่อเขาได้สร้างพระองค์นี้ขึ้นมาในช่วงเวลา นี้ด้วยนะแล้วก็ได้รอบแล้วนะ ทีนี้หลวงแม่ก็เลยทราบแล้วว่าถ้ากลับประเทศไทยเราจะได้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย หลวงแม่ก็ได้จ่ายค่ามัดจำไปที่โรงหล่อเรียบร้อย แล้วก็ได้สั่งให้เขาหล่อตั้งแต่ วันที่หลวงแม่ยังอยู่ที่สารนาถอยู่นะคะ ยังอยู่ที่ สถานที่หมุนธรรมจักรครั้งแรกของพระพุทธองค์นะคะ ตั้งแต่วันนั้นหลวงแม่ก็ทำสัญญาแล้วก็โอนเงินมัดจำเสร็จเรียบร้อยในที่ตรงนั้น เพราะว่าหลวงแม่มั่นใจว่า หลวงแม่จะสร้าง แล้วก็เจ้าภาพเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไร ถ้าเกิดว่า เราจะทำเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ต้อง ปรารถนาที่จะทำจะรองรับพระวรกายที่เหมือนพระองค์จริงอยู่แล้วนะคะ ทีนี้หลวงแม่ก็เลยสั่งไปที่โรงหล่อแล้วตั้งแต่วันที่อยู่ที่พาราณสีแล้วเขาก็คงเริ่มทำเริ่มหล่อกันแล้วนะคะ ทีนี้ก็ กลับมาถึงที่ประเทศไทยหลวงแม่ก็ ยังไม่ได้รอบที่จะมาบอกพวกเราสักทีนะคะ ก็ไลฟ์ถ่ายทอดสดเรื่องอื่นไปก่อน ทีนี้เมื่อเช้านี้ตื่นเช้าขึ้นมาสภาวธรรมมันเกิดขึ้นมาว่า วันนี้ขบวนธรรมที่ไปอินเดียเนี่ยกลับมาถึงที่นี่แล้วนะคะ กลับมาถึงที่นี่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยได้รอบแล้วที่จะต้องบอกข่าวในเรื่องของการสร้างพระพุทธรูปเหมือนพระพุทธเจ้าองค์จริงนะคะ ให้กับทุกคนได้ทราบว่าเราจะสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมานะคะ ฉะนั้นเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย เราจะสร้างอยู่ใน ราคาลงหล่อนะคะอยู่ในราคาประมาณ 200,000 บาทเนาะประมาณ 200,000 บาท ทีนี้ หลวงแม่ก็ยังไม่ทันได้มาไลฟ์เลย จริงๆก็มีโยมเถียวื้อเนาะ เขาก็ตั้งจิตที่จะเป็นประธานอยู่แล้ว คือเขาจะสร้างทั้งองค์เนาะเขาจะสร้างคนเดียวอะ 200,000 เนาะ ประธานหลัก 200,000 แต่หลวงแม่บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแบ่งบุญให้คนอื่นเขาบ้างนะ เพราะว่าโยมเนี่ยยังต้องทำงานหลายอย่างเนาะเดี๋ยวให้คนอื่นเขารองรับบุญนี้บ้าง แล้วก็ ถ้าสมมติว่าทุกคนรวมๆกันแล้วเนี่ยได้100,000หรือ 150,000 โยมมาค่อยทำในส่วนที่ขาดแล้วกัน เป็นส่วนที่เติมเต็มอย่างนี้ ก็เลยเบรกโยมเถียไว้ พอมาถึงที่นี่เมื่อเช้านี้ก็เลยไปเล่าให้ฟังที่ครัวนะว่า จะสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะ สรุปว่ามีแม่ชีเรวดีเนาะ ก็เลยบอกว่าหลวงแม่ แม่เลก็มีความตั้งใจมานานมากเลยเหมือนกันว่า อยากจะสร้างพระพุทธรูปที่องค์เหมือนพระพุทธเจ้าองค์จริง อยากจะสร้าง ก็คิดไว้นานแล้วเหมือนกัน พอถ้าเกิดหลวงแม่บอกว่าองค์เนี้ยเหมือนที่สุดแล้ว แล้วก็ หลวงแม่จะสร้างเนี่ยแม่เรจะขอเป็นประธานหลักนะ ฉะนั้นเนี่ย แม่เรวดีเนาะแม่ชีวดีเรวดีก็เลยถวาย 200,000 บาท เพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพหลักในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ แต่ทีนี้เนี่ย หลวงแม่ก็ปรารถนาให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมนะในการร่วมสร้างได้ร่วมสร้าง เพราะว่าที่หลวงแม่ได้แจ้งเจ้าภาพหลักไปแล้วว่าให้เป็นเจ้าภาพหลักนะ แต่ว่าหลวงแม่ก็จะยังเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วม เพราะว่า ยังจะมีในส่วนของ อัญเชิญองค์พระไปที่วัด แล้วก็พุทธาภิเษกเนาะสมโภชอะไรอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายมันก็จะยังมีนอกเหนือจาก200,000อยู่ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้คนอื่นได้ร่วมบุญด้วย คนละเล็กคนละน้อย คนละพันสองพันคนละหมื่นสองหมื่นก็แล้วแต่แต่ละคนว่าจะได้ร่วมรองรับพระพุทธเจ้านะคะ แค่ไหนนะคะ อาจจะได้มาแสนสองแสนสามแสนก็ได้ แต่ว่าเราก็จะได้มาจัดงานสมโภชองค์พระด้วย จะได้เป็นการรองรับที่สมบูรณ์แบบรอบด้านจริงๆ แล้วก็บางทีก็ยังเหลือในส่วนของฐานที่เราจะมา ประดิษฐานท่านอยู่ตรงไหน ยังเหลือหลายๆอย่างที่เรา ยังจะต้องรองรับไม่ใช่เพียงแค่ในส่วนขององค์ท่านเนาะ ฉะนั้นเนี่ย หลวงแม่ก็เลยมาชวนทุกท่านเนาะได้มาร่วมบุญในส่วนของการร่วมสร้างพระพุทธรูปเหมือนพระพุทธเจ้าองค์จริงนะคะ ซึ่งหลวงแม่ก็จะพบเจอกับ ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือผู้ชายคนนี้นะคะ อยู่เป็นประจำ บางทีท่านก็จะยืนแล้วก็เดินมา สว่างมาเลย บางทีท่านก็จะยืนอยู่บนดอกบัว บางทีท่านก็จะนั่งประทับอยู่ใต้ต้นโพแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้นศรีมหาโพธิ์ ที่เมืองพุทธคยานะคะ ที่ ต้นศรีมหาโพธิ์ตรัสรู้จริงๆที่อยู่ตรงนู้นนะคะอันนี้ก็คือข้างในต้นโพเนาะ หลวงแม่ก็ได้รูปมาและชีบีเขาก็เอาพระพุทธรูป รูปของพระพุทธรูปมาจัดแต่งใส่อีกทีนึงนะคะ อันนี้เป็นสถานที่ตรัสรู้จริงๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพระ พุทธรูปที่หน้าเหมือนพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า และพุทธลักษณะของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ประมาณ 90% โดยประมาณนะคะ เหมือนมากๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครปรารถนาจะร่วมบุญในส่วนตรงนี้ เพื่อรองรับพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปองค์เหมือนองค์จริงองค์นี้นะคะ เพื่อที่จะได้ พระองค์ท่านจะกลับมา มีพลังส่งพลังให้กับพวกเรา ให้มีพลังในการเผยแผ่ประกาศธรรมกึ่งพุทธกาลเปรียบเหมือนว่าพระองค์ท่านทรงมี ชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในกึ่งศาสนานี้ เพื่อมาเทศธรรมะให้เราฟังมาสอนสั่งเราแล้วก็นำทางเราในกึ่งศาสนา กายนี้ก็จะเป็นพุทธวรกายที่หลวงแม่จะไปทำพุทธพิธีเพื่ออัญเชิญพลังของท่านลงมาสู่กายนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะได้เป็นพลังที่จะค้ำหนุนธรรมกึ่งพุทธกาลแล้วมาฉุดช่วยพวกเราใน กึ่งพุทธกาลนี้นะคะ อนาคตข้างหน้าหลวงแม่อาจจะสร้างปางยืนนะคะ ขึ้นมาบ้างเนาะอันนี้เป็นปางนั่งประทับอยู่ใต้ ต้นโพเนาะ แล้วก็อนาคตหลวงแม่อาจจะสร้างปางยืนขึ้นมานะคะ แล้วก็ อาจจะค่อยๆดูไปเนาะว่าเราจะประมาณไหน แต่ว่ารอบนี้ก็คือเราสร้างองค์นี้ก่อนนะคะ ฉะนั้นหลวงแม่ก็เลยมาไลฟ์เชิญชวนทุกคนนะคะ บอกบุญทุกคน ใครปรารถนาที่จะร่วมบุญต้อนรับการเสด็จมาแล้ว ขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้านะคะ พระพุทธรูปองค์เหมือนองค์จริง หน้าพระพักตร์เหมือนมากนะคะ ก็สามารถร่วมบุญได้ที่มูลนิธิมหาวิชชาลัยธรรมิกราชนะคะ ก็บัญชีก็จะเป็นเลขที่บัญชีที่จะโชว์อยู่ทางด้านบนนะคะ ด้านบนของหัวข้อคลิปนะคะ ก็เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ หลวงแม่จะได้ใช้ปัจจัยในส่วนนี้ไปจัดสรร ส่งไปที่โรงหล่อเพื่อที่เขาจะได้ทำองค์พระให้เสร็จ แล้วก็ส่งมาให้เราที่วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของนะคะ พระพุทธรูปองค์นี้หลวงแม่จะนำไปประดิษฐานอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่วัดพระพุทธเจ้าใหญ่ศรีเชียงของนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายเนาะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครปรารถนาจะร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญมาได้ตามกำลังศรัทธาตามพลังบุญ พลังความตั้งมั่นตั้งใจของแต่ละบุคคลนะคะ ก็ขอน้อมอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพหลักแม่ชีเรวดี แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในบุญนี้นะคะ สาธุค่ะ